มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเพาะ เกษตรนะครับ เพาะพริกกับกะเพราแล้วก็จะมี มาเราผู้ใดก็จะมีนี่ครับ เม็ดบักฮุงครับ เม็ดบักฮุง มันสิได้ผลบ่ แต่ว่าเราใช้ดินปลูกก็นี่นะครับนี่ครับ ดินปลูกตัวนี้ ดินเพาะดินเพาะ นี่ครับใส่กระมังครับกระมังมันหัว อันนี้เราจะลองดูนะ ผมจะเพาะ ผมจะลองเพาะ ใส่กระมังห่างเก่าครับผม ว่ามันจะเกิดบ่ เราใช้สองถุงพอนะ เอาเอาอย่างนั้นเอาไว้ปลูกอย่างอื่น นี่ครับ เต็มพอดี ผมก็สิลองเพาะร่วมกันเลยเด้ บักฮุงบักโม่ นี่ครับ มะละกอพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ผม มันกรอบครับ พอดีเขาเอามาฝากตามมาทีเม็ดมันคือจังมันสีใดนี่แหละผมเคยปลูกแบบนี้แล้วนะ มันเกิดนะ เรามาลองรอดูกันนะครับ ว่ามันจะได้ผลบ่ครับ ผมสิเพาะหมูมั่วใส่ไว้น้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทำไมผมถึงเพาะใส่ดินปลูกแบบนี้นะ ที่ผมเพาะใส่ดินปลูกแบบนี้ว่ามันยังได้พี่น้อง ผมเคย แบบนึงนะครับ ผมเคย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มึงกระถางต้นไม้อะ นี่เขาเพาะเบิด เพาะเพาะเผื่อนอ่าเพาะเพื่อหมูอยู่ที่ทำงานนะแต่ผมจะไปปลูกอยู่ที่ทำงานครับ เดี๋ยวผมพาไปมึง นี่ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพริก พริกส้มยาว นี่ครับ พริกส้มยาวนี่ยังบุนี่ครับ เข้ากับห้วยเลยครับ ซื้อไว้นานแล้วนะ ซื้อไว้นานแล้ว ซื้อไว้ดุนแล้วครับ ซื้อไว้ เป็นปีแล้วบ่ได้เพาะจักเทื่อเพราะว่าต้นเก่ามันบ่ทันตายไปทีนี้ มันเบิดหน้าฝนก็เลยเสียมาลองมึง เพาะแบบบานๆครับนี่คือเพาะแบบบานๆเลยนะเฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย เพาะทิ้งไปเลย เดี๋ยวมาดูกันทำไมผมถึงบอกว่า เป็นหยังผมคือบอกว่ามันเกิด เป็นหยังผมคือบอกว่ามันเกิดครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้มึง นี่นะ อันนี้คือซื้อถุงดินถุง ซื้อดินมาปลูกแล้วก็เอาลงกระถางสดๆเลยครับแล้วก็ลองเพาะดูเลย ก็เอาเบี้ยเบี้ยผักเบี้ย เอาเบี้ยผักเอา ไอ เบี้ยบักฮุงบักฮุงเฮาตำกินแล้วมันมีในดำๆอยู่ข้างใน ก็เลยเอาบักฮุง มาลองมึงครับ บักฮุงแล้วก็เสริมด้วยกะเพรากับบักพริก เดี๋ยวมาถามมึงแบบว่ามันสิ มันสิใหญ่คือจังผมตั้งใจบ่ เป็นหยังผมคือเอาดินมาเอาดินมาปลูกบ่ต้องผสมเอง เดี๋ยวดินผสมเองมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับผม นี่เห็นบ่อันนี้เป็นกระถางต้นเศรษฐี นี่ครับ เบี้ยบักฮุงมันเกิดครับ คือผมตำบักฮุงแล้วผมเอาในบักฮุงมาถิ่มลงนี่มันเกิด อันนี้คือ ยังก็สะระแหน่นี่ครับ สะระแหน่ผมเอามาสองต้นแบบนี้เดี๋ยวผมเด็ดให้มึง ตอนมือผมเอามาปลูก ผมเอามาประมาณก้านหนึ่งนะครับนี่ ก้านที่มันติดรากเด้อ แต่เขาบอกว่าสะระแหน่นี่ โอ้ยสาธิตยากเว้ยเอ้านี่ครับ ตอนผมได้มาผมเอามาจังสี่ละสองต้นจังสี่ละสะระแหน่แต่ว่าตอนนั้นมันมีหากเนาะ สะระแหน่ตอนนั้นมันมีหาก เขาบอกว่าสะระแหน่นี่ถ้าปลูกนี่ต้องให้มันเลื้อยลงดินได้เลยนะครับ มันก็สีล่ามของมันนี่ครับมันก็ล่ามลงพื้นจังสี่ มันแตกนี่ผมปลูกซ้ำนี่ละแต่ดูดิครับ เต็มกระถางกันต้นเศรษฐีเลย นี่เบี้ยบักฮุงนี่ เบี้ยบักฮุงบักฮุงผมก็ปลูกแล้วครับผมหมายถึงว่าเราเฮาบักฮุงมาตำกินแล้วมันเหลือเม็ดเฮาก็เลยเอามาลงมึง ผมก็หว่านหว่านเม็ดมันลงในนี่ละแล้วก็รดน้ำไปซื่อๆรดน้ำ ต้นดอกไม้นะครับมันก็เลยเกิด ไอ้ต้นนี้เฮาก็ปักลงดินแล้วมันก็ล่ามไปเรื่อยครับ ต้นบักฮุงอยู่ที่ทำงานผมหาหกต้นผมเอาจากกระถางนี่แหละไปปลูกเดี๋ยวผมพาไปมึงมือหลังแต่มือนี้เฮาเฮาเพาะแล้วเด้อนี่ เราเพาะแล้ว คือนี่เรา ดินดินปลูกสำเร็จรูปหาถุงลอยนะ หาถุงลอยเข้ามาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอชมว่ามือมันงอกกับมันงอกงามแบบใดเดี๋ยวผมสิ ผมยังสิ เอาเบี้ยมันไปปลูกอยู่ที่ทำงานให้มึงครับ แต่มื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยว สิมาเฮ็ดคลิปให้มึงตอนตอนมันงอก ตอนมันเริ่มเกิดขึ้นว่ามือนั้นมือนี้นะครับแต่ว่าดินปลูกนะผมจะ เดี๋ยวผมจะ หากระถางใส่ปลูกกะเพราไว้หน้าบ้าน ปลูกนั่นปลูกนี่เดี๋ยวผมมาลงคลิปให้มึงครับผม มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม